สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วันสบายๆสไตล์ Sinee นะคะ วันนี้เรามาทำหมูผัดน้ำมันหอยใส่ยอดคะน้าค่ะ อาหารเมนูนี้นะคะ ใครที่สายคลีนก็ทานได้นะคะ ไม่อ้วนค่ะ แล้วแถมมีผักด้วย ส่วนผสมนะคะ มีน้ำมันพืชนะคะ เราใส่น้ำมันพืชไปเลยค่ะ เมนูในวันนี้นะคะทำง่ายมากค่ะ ใช้เวลาหมักหมู 2 ชั่วโมงก็ได้ทานแล้วค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็เจียวให้หอม แล้วก็สีเหลืองทองเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะผัดคะน้าไว้ก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่คะน้าเข้าไปนะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลืองเลย หลังจากนั้นเราก็เอายอดคะน้านะคะ ที่เราได้ลวกไว้แล้วนะคะ มาผัดใส่น้ำมันกับกระเทียมเจียวนะคะ เพื่อให้เขามีความหอมน่าทานขึ้น คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเรามาทำหมูน้ำมันหอยนะคะ น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย รอน้ำมันร้อนนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครๆก็ทำทานได้ค่ะ เพราะว่าทำง่ายมาก และที่สำคัญคือไม่อ้วนค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดเจียวให้เหลืองเลยค่ะ หมูนะคะ เราก็จะต้องเอาหมูเนี่ยแล้วแต่เราเลย แต่ว่าถ้าเป็นหมูที่เราใช้วันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นหมูแทรกมันนะคะ หรือว่าสันคอหมูอะค่ะ เจียวให้เหลืองเลยค่ะ กระเทียมนะคะ เจียวไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ เราใช้สันคอหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนผสมของหมูหมักนะคะ ก็มีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เอามาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูเขาสุก ไฟก็คือไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลางๆนะคะ แล้วก็เติมซอสน้ำมันหอยไปนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมนะคะ น้ำตาลทรายสัก2ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะหวานไป หลังจากนั้นค่ะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ1ช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้ออาหารทานนะคะ อยากทำอาหารทานเอง เพราะว่าช่วงนี้วิกฤตโควิดนะคะ ถ้าเราทำอาหารทานเองเราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัย และก็มีความสุขในการทาน เพราะว่าเราทำเองมันก็ต้องอร่อยแน่นอนใช่ไหมคะ สูตรนี้นะคะ เราทำทานได้ ประมาณ 3-4 ท่านเลยนะคะ อิ่มท้องแน่นอน เราลองมาชิมกันดู เอ๊ะ อร่อยหรือยัง รสชาตินะคะ เขาก็จะออกไปทาง ไม่จัดจ้านมากนะคะ จะออกเป็นแบบ กลมกล่อมนะคะ ไม่เค็ม ไม่หวาน ไม่ มากนะคะ เพราะว่าเราทำสูตรคลีน สูตรนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ เพื่อนๆบอกว่า โอ้ ช่วงนี้ฉันอยากคลีน อยากลดน้ำหนัก ทำทานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอายอดคะน้านะคะ วางข้างใต้เลยค่ะ แล้วก็ตักหมูน้ำมันหอยราดได้เลย แล้วก็ไปทานกันได้เลยค่ะ สูตรนี้อร่อยและง่ายมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะสูตรนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม Sinee ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ และสวัสดีเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Sinee เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ